สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์ม
พล
ครับเรายังอยู่ในงานประกวดวัวกระบือ
เจเดช ตลาธิเบศ
เมืองสนมเมืองดอกจานอยู่นะครับผมครั้งที่ 1นะครับผม
รามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
ก็
สยามบรม
มาเกาะติด
ราชเจ้าบรมราชบพิตร
สถานการณ์ การโชว์พ่อพันธุ์นะครับผม
จากการปรับเปลี่ยนกระบวนการในการ
วันนี้ก็กำลัง
พัฒนาด้านการเกษตรและด้านปศุสัตว์
ตอนนี้กำลังเอา
เพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ
แต่ละ ค่ายครับแต่ละฟาร์มก็ ได้เอาพ่อพันธุ์เข้ามาในสนามเพื่อ
โดยการสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร
มาให้พี่น้องเกษตรกรได้
ที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
ดูตัวจริงกันนะครับผม
เพื่อยกระดับคุณภาพของสินค้า
นี่ครับผมก็มีทั้ง
สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร
พ่อพันธุ์ตัวจริงมาโชว์ในวันนี้แล้วก็
และพัฒนาสายพันธุ์โคกระบือ
พร้อม น้ำเชื้อ
ให้มีลักษณะที่ดี
มาบริการพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
และเป็นเวทีให้เกษตรกรได้เรียนรู้วิถีการเกษตร การตลาดการสร้างเครือข่าย และนวัตกรรมใหม่ๆพร้อมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ ที่ก่อให้เกิดการตลาดสินค้าเกษตรคุณภาพแบบถาวรและยั่งยืน
มันเริ่มไม่โอเคแล้วเนี่ย มันเริ่มไม่อยู่
จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนม ส่วนราชการอำเภอสนม ภาคเอกชน ซึ่งนำโดยธัญลักษณ์ฟาร์ม โกฟาร์มกลุ่มรามันเมืองเป๊ะ ผู้ประกอบการร้านค้ารวมถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสนม
บรรยากาศ ในสนามนะครับผม
ได้เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนในพื้นที่ และเป็นการสร้างแรงจูงใจ จึงได้จัดทำโครงการจัดงานแสดงสินค้าเกษตร การประกวดโคกระบือ อีกทั้งเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกร สร้างผลผลิตการเกษตรทั้งด้านพืช และด้านปศุสัตว์
ก็มีแต่พ่อพันธุ์ที่สวยนะครับผมที่มาในงานวันนี้นะครับผมเพื่อที่จะ
รวมทั้งเปิดโอกาสให้เกษตรกร ได้นำผลผลิตทางการเกษตร มาแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร
มาโชว์ตัวให้พี่น้องเกษตรกร
และนำโคกระบือเข้าประกวดชิงถ้วยพระราชทาน
ได้เห็นตัวจริงกันนะครับผมก็พร้อมน้ำเชื้อบริการพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ก็ราคาเกษตรกรนะครับผมที่งาน
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
มหกรรม ประกวดโคกระบือนะครับผม
เพื่อเผยแพร่ องค์ความรู้
เมืองสนม
ทั้งทางด้านวิชาการ
เมืองดอกจานครั้งที่1นะครับผม
ด้านการจัดการ
ที่
เลี้ยงโคและกระบือ และเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรรุ่นใหม่
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
มาทำการเกษตร หันมาสนใจด้านการเลี้ยงโคกระบือเพิ่มขึ้น ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงาน
มีแต่ละตัวก็
โครงการจัดงานแสดงสินค้าเกษตร
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
การประกวดโคกระบือ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จ
เป็นวัวนำเข้าครับผม
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เป็นวัวนำเข้ามาจาก เมืองนอกครับผม
สยามบรมราชกุมารีครั้งที่หนึ่ง
แต่ละค่ายแต่ละฟาร์มก็
จำปีงบประมาณพ.ศ.
มีแต่พ่อพันธุ์นำเข้าครับสวยๆทั้งนั้นนะครับผม
2560ตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ ท่าน นายอำเภอเมืองสนม ท่านนายอำเภอสนม ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดอำเภอท่าน นายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
นะครับดูชัดกันไปเลยนะครับผมก็มีแต่พ่อพันธุ์ที่สวยนะครับผมนะครับผม
ท่าน
ช่วงบั้นท้ายนะครับก็สวยมากนะครับผมนะครับ
เขตพื้นที่ ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวสนมตลอดจนผู้ที่มาร่วมมาชมงานในวันนี้ทุกท่านครับ
โครงใหญ่ทั้งเลยครับ
วันนี้ท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัด สุรินทร์ ติดภารกิจเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างจังหวัด ไม่สามารถที่จะเดินทางมาเป็นประธานงานในวันนี้ได้ ท่านได้กรุณามอบหมายให้ผมสรศาสตร์ศรีเพ็ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ เดินทางมาทำหน้าที่ประธานในพิธีเปิด โครงการจัดงานแสดงสินค้าเกษตร ประกวดโคกระบือชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1ประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ ซึ่งจากที่ท่านผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ได้ กล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่ ทำให้เห็นถึงที่มาที่ไปของงาน ให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือบูรณาการงานเข้าจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อมุ่งมั่น และมีเจตคติที่ดีต่อการพัฒนาด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ เพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ โดยการสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพของสินค้าไว้ณโอกาสนี้ และอย่างที่ได้เรียนไว้เมื่อสักครู่ผมได้มาถึงและได้เดินเยี่ยมชม การจัด แสดงทั้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทั้งส่วนที่เป็นการจำหน่ายน้ำเชื้อและอุปกรณ์สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ และได้เดินชมฟาร์มโคฟาร์มกระบือตัวอย่างที่ได้ นำมาจัดแสดงในงานแห่งนี้ เป็นที่น่า ทึ่งน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเป็นการจัดงานในระดับอำเภอแต่ว่าจากการที่ได้ ติดตามได้พูดคุยและได้ชื่นชมนี้ เห็นว่า เหมือนการจัดงานประกวดโคกระบือในระดับประเทศเลยทีเดียว ต้องขอชื่นชมทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาด้วยความจริงใจ
เป็นบรรยากาศ
และเชื่อว่า
ข้างในงานประกวดนะครับผมตอนนี้กำลัง
การจัดงานในลักษณะเช่นนี้
พ่อพันธุ์แต่ละ
นอกจากจะเป็นการได้นำเสนอสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่
ฟาร์ม นะครับได้เข้ามาโชว์ตัวใน
ในพื้นที่นอกพื้นที่และเครือข่ายจากทั่วประเทศแล้ว
สนามนะครับผม
และรวมทั้งเป็นการนำแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆแล้วก็ตาม
เป็นอีกตัวที่ใหญ่มากนะ
แต่สิ่งที่สำคัญยิ่ง และเชื่อว่าจะเป็นผลที่ดีในอนาคตก็คือ การได้กระตุ้นให้พี่น้อง ชาวสนมและชาวอำเภอใกล้เคียงหรือรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงที่ได้มาชมงานครั้งนี้ ได้มองเห็นโอกาสที่ดี ในเรื่องของการปศุสัตว์และเรื่องของการเกษตร ได้เห็นโอกาสในการที่จะใช้พื้นที่ ใช้ทุ่งหญ้าใช้ที่นาที่ไร่ในการมาประกอบกิจการในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์ โดยเฉพาะโคพันธุ์ดีและกระบือพันธุ์ดี ซึ่งนอกจาก จะเป็น สินค้าทาง ปศุสัตว์ที่มีมูลค่าสูงแล้ว ยังสามารถพัฒนาสายพันธุ์ เป็นแหล่งที่สามารถที่จะเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ขายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลผลิตเหล่านี้ออกไปได้ทั่วประเทศ และเชื่อว่าโดยศักยภาพของพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์อำเภอสนมก็ดีอำเภออื่นๆก็ดี ยังสามารถเพิ่มสิ่งเหล่านี้ได้อย่างทั่วไปอย่างแพร่หลาย ต้องขอขอบคุณและชื่นชมคณะกรรมการจัดงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยกันผลักดัน ทำให้งานในวันนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ของผู้มาร่วมงานและผู้เกี่ยวข้อง
เป็นบรรยากาศในสนามนะครับผม
ซึ่งได้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติกับที่ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัล จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผมขอ ให้การจัดงาน ขอให้คณะกรรมการจัดงานและประชาชนชาวอำเภอสนมทุกท่าน ตลอดจนผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้
เป็นควายพ่อพันธุ์อีกตัวนะครับที่สวยนะครับผม
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการจัดแสดงสินค้าเกษตร ประกวดโคกระบือชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ